ไอ้หมอนมันทรงแปลกๆอะพี่
เขาเรียกว่าหมอนเห็ดครับ
<laughs> หมอนเห็ดเห็ดเห็ดมันไม่ใช่อย่างงี้พี่เห็ดมันมีตีนด้วย
อันนี้เป็นรากมันครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับนุกสังคมรถซิ่งนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับนี่เลย TFR นะครับผมทั้งสองคันนะครับสีขาวนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นแฝดก็ได้นะอีกเจ้าของนะครับส่วนคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับแหมหลายคนอาจจะอยากจะรู้นะว่าผมขับรถอะไรผมขับ TFR สีขาวนะและอีกคันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพบกับเจ้าของเลยครับผมเชิญครับผมสวัสดีครับผมเอาตบมือครับรออะไรครับผม <laughs> ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อหน่อย
ชื่อลินครับ
ขับรถ TFR สีขาว
ครับ
อ่าสีขาวเหมือนกันเลยเหมือนกับผมผมก็เลยทำสองคันในหนึ่งคลิปเลยอ่าธรรมดาเห็นไหมเราแต่งตัวแบบ
เหมือนกัน
อ่าเหมือนกันเพราะว่าที่ลำพูนอากาศหนาวมาก
หนาวมาก
หนาวมากหนาวจนเหงื่อออกเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวคันของพี่ลินก่อนนะฮะคันแรกนะฮะนั่นก็คือ TFR สีขาวคันนี้นะครับผมใครอยากรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเยอะๆเลยนะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเจาะคันนี้ก่อนเลยครับแล้วเจอกันครับผมไปโอเคครับเรามาเจาะลึกคัน TFR สีขาวของพี่ลินก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ลินเขาเป็นคนอธิบายของแต่ละอย่างที่เขาแต่งไปนะครับเรามาเริ่มกับกระจังข้างหน้าก่อนนี่เห็นแล้วมันสะดุดตามากเลยตัวนี้ตัวนี้เป็นกระจังอะไรพี่
อันนี้กระจังเดิมชุบโครเมียมมาครับ
อ๋อแต่มันมีมันมีแบบเขาเรียกว่าแบบขายแบบเป็นโครเมียมมาเลยก็มีใช่ไหม
มีใช่ครับ
แต่แต่เอาตัวนี้ไป
ไปชุบเอา
เออผมสนใจเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้เราไฟไฟไฟตัวนี้
ไฟก็เป็นของไต้หวันทั่วไปครับ ซื้อทั่วไป
อ๋อ ไต้หวันแล้วก็ตัวนี้นะครับกระจังนี่ก็สั่งมาทั้งเซตเลย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อทั้งเซตนี่คือสั่งมาหมดเลยพร้อมกับโลโก้แดงใช่ไหม
ทางเซ็ต สั่งมา โลโก้แดงครับ
อ่าคันนี้ผมจะมีความรู้นิดหน่อยเพราะว่ารถผมสเต็ปเดียวกันคล้ายๆกันอ่าเขาเรียกว่าแฝดคนละฝาอ่าอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากรอบป้ายทะเบียนไทเท
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นชายล่างอันนี้อันนี้ชายล่างชายล่างเดิมมาเลยเนาะ
ทั่วไป ไปล่างเดิมครับ
แล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะเป็นโคมเพชรเหมือนกัน
ไฟก็ คมเพชรมาทั้งชุด
โคมเพชร อ๋อมา
ซื้อพร้อมพร้อมกัน
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าราคาคู่กัน
ใช่
อ่าสำหรับใครที่แบบสนใจตัวนี้นะต้องสั่งที่ไหนเว้ย
ของอันนี้ผมสั่งจากพี่เต้
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซพี่เต้ไว้นะครับ
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วเราขึ้นเฟซไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้อ่าเราก็อาจจะเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้อินเตอร์หมกอินเตอร์หมกมาดูใกล้ๆอินเตอร์หมกตัวนี้อันนี้อันนี้มีเทอร์โบใช่ไหมแล้วคันนี้
มีครับเซตเทอร์โบครับ
อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่รู้นะข้างข้างในเขาทำอะไรเพราะว่าเขาเพิ่ง up step มาใหม่อืมหัวเราะด้วยไม่ต้องหัวเราะหรอกครับผมเดี๋ยวเราไปได้เปิดฝากระโปรงแน่โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องล้อเรื่องล้อเรื่องล้อกับเรื่องยางกันนะฮะตัวนี้จะเป็นเป็นตัวอะไรพี่
ที อี สามสิบเจ็ดครับ
อ่าเออ
แล้วก็ยาง ยางเป็นสองสี่ห้าทับสี่สิบห้า
อ๋อตัวนี้จะเป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่ง
อ๋อ เป็นสเต็ปพื้นฐานสายหล่อเขาก็ต้องสตาร์ทที่ ที อี สีชาตัวนี้เป็นหกรูนะพี่
ครับหกรูครับ
ข้างหน้านี่คืออะไรอะแดปเตอร์อะไรพี่
อะแดปเตอร์หนึ่งนิ้ว ลองให้ล้อยื่น
อันนี้เป็นหกหกอหกเหมือนกัน
หกหกครับ
อ๋อเป็นของงานอะไรครับเนี่ย
งานทั่วไปครับ
ของงานทั่วไปแล้วก็จะไปอ่าเขาเรียกว่าครอบ
ข้อเบรก
ครอบเบรกมามาดูใกล้ๆครอบเบรกตัวนี้หลายคนก็ต้องใช้ตัวนี้นะถ้าเริ่มสตาร์ทแต่งรถครั้งแรกนั่นก็จะเป็นครอบเบรก
สีแดง งบน้อยครับ
แบมโบเท่าไหร่พี่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบทำไมตากล้องของผมมันร้อยยี่สิบมัน มันอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีม่วงเนาะ
น็อตม่วงครับ
อ๋อนี่ก็ม่วงเหมือนกัน
โทนม่วง ครับ
คุมโทนม่ ม่วง
ใช่ครับ
อ่าเฮ้ยก่อนจะไปต่อไปนี่ต้องมาดูข้างหน้าข้างหน้านี้ประมาณกี่นิ้วพี่
สามนิ้วสอดสี่นิ้วสอด
สี่นิ้วสอด
สี่นิ้วสอด
สอดสอดยังไงนะสี่นิ้วสอดลองลองสอดให้ดูหน่อยครับ <laughs> โอเคครับประมาณสี่นิ้วสอดสำหรับใครที่อันนี้เขาเรียกว่าขัน torsion bar
ครับขัน
อ่าสมมติใครที่อยากจะเริ่มแต่งรถนะครับก็เป็นล้อเป็นแม็กเป็นยางแล้วก็จัดทรงอ่าจัดทรงก่อนครับผมเอ้ยนี่พี่เต้พี่เต้พี่เต้ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของพี่เต้ที่ขายมาเนาะขายไม่ได้รถซิ่งทั่วไปก็ต้องมีกระจกคาร์บสแควร์อ่านี่เป็นงานอะไรพี่
จะส่ง กระจกครับสแควร์ ครับ งานทั่วไปครับงานฟิล์ม
งานฟิล์มเนี่ยส่วนมากนี่จะลอกเหมือนกันหมดเลย
ใช่สติกเกอร์ลอกทุก
ทุกคนลอกหมดทำไมต้องลอกด้วยนะ อันนี้จะเป็นมือเปิดแบบเขาเรียกว่า
เป็นโครเมียมครับ
อ่ามือเปิดโครเมียมอันนี้อันนี้ติดรถมาไหม
ติดรถมาครับ
เฮ้ยลืมถามว่ารถคันนี้เป็นรถรถมรดกหรือว่าอะไรไง
ซื้อมือสองมาได้เกือบสิบปีแล้วครับ
อ๋อเป็นซื้อมือสองนะทุกคนรถใช้งานเนาะ
รถใช้งานครับบรรทุกมาก่อน
อ่าตอนนี้ อ๋อแล้วตอนนี้ตอนนี้ยังใช้งาน
แต่ปลด ปลดออกแล้วก็ทำใช้งานทำซิ่งละ
อ๋อทำซิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ตอนนี้
อันนี้ หกสิบครับ
อ๋อหกสิบ
หกสิบ
หกสิบหกสิบ
ครับ
ข้างหน้านี้สเต็ปสี่สิบ
สี่สิบครับ
อ่ารถซิ่งก็ต้องประมาณนี้เนาะสี่สิบโอเคครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังข้างหลังล้อ ล้อข้างหลังนี้สเต็ปนี้ก็เป็นสิบครึ่งเหมือนกันเนาะ
สิบครึ่งครับ
แล้วยางอะไรพี่
ยางเป็นสองเจ็ดห้าสี่สิบครับ
สองเจ็ดห้าสี่สิบ
ครับ
ซูแม็ก
ซูมิก
กี่นิ้วสอดพี่
อันนี้ สามนิ้ว
อืมสอดยังไงนะพี่ อ๋อนึกว่าอย่างนี้นะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์อะไรพี่
อันนี้ทั่วไปเหมือนกันครับแต่เป็นสองนิ้ว
อ่าถ้าคนดูคลิปก่อนหน้านั้นจะเป็นดากอนเนาะมันจะเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งนิ้วสองตัวแต่ตัวนี้จะเป็น
สองนิ้ว
สองนิ้วหนึ่งตัวไปเลยคือจบกว่าแต่ตัวนี้เราต้องสั่งทำไหมพี่หรือว่ามัน
ครับตัวเดียว ก็มีขายทั่วไปอยู่ครับ
หายากอยู่ปะ
หายากครับ
หายากเนาะตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ต้อง ตัวนี้ได้มือสองมาพันห้า
โอ้
ครับ
พันห้านี่ถือว่าโคตรถูกกันทุกคนตัวนี้ก็อันนี้เป็นเพลาอะไรพี่
เพลาเดิมครับ
เพลาเดิม
ครับเพลาเดิมติดรถ
อ๋ออันนี้ยังเป็นเพลาเดิมอยู่
ใช่ครับ
อ่า feel เดียวกับ Dragon Eye คันสีแดงนะใครอยากรู้นะครับกลับไปดูคลิป Dragon Eye ได้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ข้างบนนี้ให้บนนี้เออบนนี้เลยอ่าคันของพี่เจเนาะอ่าตัวนี้เป็นพี่ลินเครื่องข้างหลังนี้ก็เป็นกลุ่มเหมือนกันอันนี้สเต็ปเดียวกับของรถพี่เจ
ครับ ใช่ครับสเต็ปเดียว
อันนี้เป็นเป็นอะไรกับมิตรภาพครับ
เป็นแอดมินครับ
อ๋อเป็นแอดมินเป็นแอดมิน
แอดมิน ครับ
ต้องมีพี่รู้ด้วยพี่อยากอยากรู้
เดอะแก๊ง <laughs> ไปไหนก็มีแต่คนมองครับ
อ่ามองมองเพราะว่ารถสวย
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เลิกลัก ยิ้มยิ้มแปลกๆนะ <laughs> อ่าโอเคข้างในนี่ก็จะเป็น
น้ำเงินทั่วไปครับ
อ๋ออันนี้เป็นสีอะไรพี่กระป๋อง
สีกระป๋องครับ
อ๋อสีกระป๋องเนาะ
ทานานแล้วแล้วก็
กระป๋องนี่ก็ไม่แพงมาก
ลอกหมดละ ใช่ครับ
สีกระป๋องแล้วก็ย้ายแบต
ย้ายแบตหลัง
อ่าแสดงว่าข้างในเครื่องนี้บอกเลยว่าต้องสวยงามพารุฮาราแน่นอนทุกคนนะเดี๋ยวมาดูข้างหลังเดี๋ยวมาดูข้างหลังข้างหลังสเต็ปข้างหลังนี่ก็จะเป็น ไฟอ่ะ ไฟเหมือนผมเลย
ใช่ครับเป็นไฟ
อันนี้
แอล อี ดี ครับ
ไฟ แอล อี ดี
ครับ
แอล อี ดี อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
สั่งที่ไหนเบ้
อันนี้ได้จากคนในกลุ่มมาครับอันนี้ได้มาสองพันครับ
หรือว่า
ไม้แกะกล่องเหมือนกัน
แกะกล่องเหมือนกัน
ใช่เขามาซื้อมาไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ซื้อมา
อ๋อเขาซื้อผิดรุ่นหรือเปล่า
น่าจะใช่
โอ้สบายเลยอย่างงี้
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นมือเปิดนี่ก็เป็นสติกเกอร์เดิม
ทั่วไป
เดิมเลยเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นโอ้
ใช่ โลโก้เล็ก
เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในครับข้างในเขาเป็นอะไรจะมีส่วนมากข้างในก็คือแบบถ้าลำพูนเนาะเขาจะแต่งแบบมีทั้ง clean แล้วก็ข้างในจะเป็นเครื่องเสียง แล้วก็แต่งซิ่ง แต่งแบบรถสนามมีหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูข้างในอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปดูข้างในหน่อยเดี๋ยวให้พี่ลินบอกไปทีละอย่างเลย โอเคครับเดี๋ยวจะให้พี่ลินแนะนำข้างในนะครับผมเข้าไปไม่ได้ครับผมตัวใหญ่เกิน โอเคครับเดี๋ยวให้พี่ลินข้างในแนะนำข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ก็อันนี้ก็พวงมาลัยเป็นโมโม่ครับ
อ่าผมอันนี้อันนี้พวงมาลัยโมโม่งานอะไรพี่
งาน ทั่วไปครับ
อันนี้โมโม่
ครับ
โอ้ยมันสวยมากเลย ผมอยากได้เหมือนกันแหละ
ครับ
ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ตัวนี้อะไรพี่
เป็นวัดรอบครับ เป็น
วัดรอบอ๋อ
งานดิฟฟี่
วัดรอบแล้ววัด boost พี่มีไหนอะ
วัดบูธอยู่ทางด้านซ้ายครับ
อ๋อแต่ส่วนมากนี้เขาจะเอาไว้ boost วัด boost ไปตรงนี้เนาะ
ใช่ เพราะว่ามัน
มัน
มันบังสายตาครับ
อ๋อมันบังสายตา
ก็เลยย้ายไปอยู่ทาง
ตัวนี้มันมีไฟไหมพี่
มีครับ
มันไม่แยงตาเหรอ
ไม่แยงครับ เพราะว่าไฟมันจะ drop ลงนิดนึง
อ๋อมันมันปรับระดับไฟได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เรามาดูตัวนี้ อันนี้คืออะไรพี่
โลโก้ทำติดเล่น
โอ้ยอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆ เอ้ยทำ
กระจกอะไรอะ
เหมือนเลเซอร์แต่ไม่ใช่ครับ <laughs> ทำเองครับ
เอ้ยอันนี้พี่ทำที่ไหนอะ ถ้าอุ้ยแสดงว่าพี่ก็มีฝีมือเหมือนกัน
<laughs>
ตัวนี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนใช่ไหม
ครับเป็นเป็นฟิล์ม
ครับ
Kevlar
อ่าฟิล์ม Kevlar อาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าสวยมากเออดีมากครับผมช่างไฟของเราดีมากเลย
รุ่นเก่า
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ
บอก
แล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรครับพี่
หมอนเอาไว้หนุนครับ
อันนี้อันนี้หมอนอะไรครับไอ้หมอนมันทรงแปลกๆอะพี่
เขาเรียกว่าหมอนเห็ดครับ
<laughs> หมอนเห็ดเห็ดเห็ดมันไม่ใช่อย่างนี้พี่เห็ดมันมีตีนด้วย
อันนี้เป็นรากมันครับ
<laughs> โอ๊ย มัน
ครับนี่หาแล้ว
อ๋อชอบอันนี้อันนี้เวลาเราแบบอันนี้พี่พี่มีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วครับ
อ๋อเวลาแฟนไล่ออกบ้านก็คือมานอนกับน้องหมอนเห็ด
<laughs> ใช่ครับ
หมอนเห็ดอ่าเวลานอนนอนยังไงพี่ลองลอง
ใช่ครับ
test test นอน <laughs> นอนหัวมาเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสายบันเทิงเนาะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้อันนี้เราเดี๋ยวเราถ้าใครอยากรู้นะเราอยากรู้เรื่องเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปแบบเจาะเฉพาะเจาะจงสำหรับเครื่องเสียงโดยเฉพาะเพราะว่าผมยังไม่มีความรู้เนาะวันนี้เรามีถ่ายสองคันเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในก็จะมี Defi กี่ตัวพี่หกตัวเนาะอ๋อ Defi นี้เป็นห้าตัวงานอะไรครับ
ห้าตัว งาน Defi รุ่นเก่าครับ เป็นของ ซี ทู
อ๋อเท่าไหร่พี่
ได้มือสองมาพันแปดครับ
โอ้ยพันแปดมีแล้วพวกเวลาให้ความรู้หน่อยแบบว่าพวกที่อยากจะใส่ Defi อ่ะที่มันไม่มีวัดรอบเราต้องซื้ออะไรยังไงแปลงสัญญาณนะ
เป็นอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์
เออเป็น เป็นตัวแปลงสัญญาณ
เท่าไหร่พี่
มีคนในกลุ่มขายไม่รู้เท่าไหร่
เราจะมาเปิดฝากระโปรงของพี่ลินนะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ลินเปิดฝากระโปรงหน่อย
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่ลินเปิดฝากระโปรงให้ผมดูหน่อยนะนี่ก็เป็นช่วงของการเปิดฝากระโปรงนะครับโอ้ยอันนี้ผมกำลังเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยเปิดมานี่คือเจอเลย อ่า อันนี้คืออ๋ออันนี้เป็นกรประตูใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
<laughs> เอาจริงป่ะ
ตัวค้ำครับ
อันนี้กรประตูจริงไหมพี่
เพื่อนสร้างให้ครับ
อ๋อเพื่อนสร้างเอาเป็นงานสร้าง
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้พี่ลินมาดูว่าอันนี้เป็นเทอร์โบอะไรพี่
เป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ครับ
เอช เอ็กซ์ สี่สิบเป็นโบโบใหญ่เนาะ
ครับ โบใหญ่ครับ
โบใหญ่อ่า เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ในคลิปของเราก็มีคนใส่ เอช เอ็กซ์ สี่สิบ เหมือนกันนะคือ Mazda Thunder สีแดงนะใครอยากรู้ก็กลับไปดูครับคลิปจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้สักอย่างนี่แหละอันนี้ห้องเครื่องเก็บโล่งนะพี่
เก็บโล่งนิดหน่อยครับแต่ยังยังไม่ไม่เยอะครับ
เก็บโล่งนิดหน่อย อ๋อแต่กล่องฟิวยังอยู่นี่อยู่เนาะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่กล่องฟิวแล้วก็อันนี้เครื่องอะไรครับพี่
เป็น สองพันห้า เดิมๆครับ
สองพันห้า เดิมๆเนาะ
ครับ
อ๋อ
เอ็น เอเอาขึ้นเซตโบ
N สองพันห้า เอ็น เอ เดิมๆตัวนี้ก็จะเป็นเอาฝาครอบออก
อ่า
แล้วปั๊มแล้วพี่ปั๊มปั๊มนี่คือปั๊มอะไรครับ
ปั๊มเป็นปั๊มเดิมครับ ใส่ฝาเทอร์โบ
อ๋ออันนี้สำหรับใครที่อยากจะ เล่นอ่าเขาเรียกว่าปั๊มเดิมมาเป็น modify ได้
ครับ
ตัวนี้เป็นปั๊มเดิมแล้วก็ฝานี่ฝาอะไรพี่
เป็นฝาเทอร์โบครับ ฝาเป็นฝาปั๊มสำหรับที่ใส่เทอร์โบครับ
อ๋อคือเทอร์โบตัวนี้เหรอหรือว่า
ก่อนหน้านี้เป็นเทอร์โบ สามพัน เดิมๆครับ
อ๋อสามพันเดิมๆนะครับผมอ่าเทอร์โบสามพันเดิมๆหัวฉีดนี่อะไรยังไงครับพี่
หัวฉีดก็เดิมอยู่ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
หัวฉีดหัวฉีดเดิมเนาะทำไมต้องสีชมพูอะพี่
เพราะว่าแฟนสั่งทำครับ
อ่าเป็นคนรักแฟนอีกแล้วนะครับผมใครที่ขับรถซิ่งจะเป็นคนชอบรักแฟน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ขนาดน้องหมอนยังเป็นน้องหมอนเห็ด ระบบน้ำมันอะระบบน้ำมันล่ะ
ยังไม่มีครับ
เออไม่มีเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้หม้อน้ำหม้อน้ำยังหม้อน้ำเดิมอยู่
เดิมๆอยู่ หม้อน้ำเดิม
หม้อน้ำเดิมแต่เป็นอินเตอร์เขาเรียกว่าอินเตอร์หมกเนาะ
อินเตอร์ครับ อินเตอร์หมกข้างใน
ทำไมต้องหมกอะพี่หรือหรือแบบอยากแอบแอบแซบหลังถนน
เอ่อ ใช่ครับ เอ่อ
ชอบแอบแซบหลังถนน
แอบเซฟ
อ่าแอบแซบกับรถหรือแอบกับสาว
หลัง กับรถครับ
<laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถามเรื่องช่วงล่างของพี่ลินนะว่าพี่ลินทำอะไรเดี๋ยวให้พี่ลินไปพาไปดูช่วงล่างของเขานะครับ
ครับ อันนี้ก็ มีดัดแหนบสองนิ้วครับ
ดัด
แล้วก็กล่องโหลด
ดัดแหนบ
กล่องโหลดสองนิ้ว
อ่านี่โช้คเป็น Active Force ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ X-Tech Force
Active Force เพลาเดิมเนาะ
เพลาเดิมครับ
ท่อหน้าเพลา
ท่อหน้าเพลาครับ
ท่อหน้าเพลาแล้วแล้วเกียร์แล้วพี่
เกียร์เป็นเกียร์ ดีแม็ก Common Rail แล้วครับ
อ๋อเป็นเกียร์ ดีแม็ก นี่แสดงว่าแอบแซบหลังถนนของจริง
ใช่ครับ ไว้เล่นขำๆครับ
<laughs> อ่าขำขำขำคนอื่นเลย
ใช่ ใช่
<laughs> อ่าเราขับรถแบบมีเขาเรียกว่ามิตรภาพด้วยกันเนาะ
ครับ
เราคือทำรถซิ่งมาเพื่อความสวยงามเนาะ
ใช่
โอเคครับผมแล้วก็เรื่องของเทอร์โบนี่พี่ใช้ boost ประมาณเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ใช้อยู่ ยี่สิบห้า ครับ เพราะว่าระบบน้ำมันยังไม่สมบูรณ์ครับ
อ๋อแล้วถ้ามีระบบน้ำมันนี่คือจะจะเป็นประมาณเท่าไหร่
เพิ่มบูทก็
เพิ่ม boost
อยากสัก สามห้าสี่สิบ ครับ
อ่าแล้วอนาคตนี่จะ up step ไหมพี่
ยังครับ พอก่อนครับ
อ๋อแต่คือแบบอนาคตไกลๆนี่อยากจะลงสนามไหม
ใช้งานทั่วไปก่อน ไม่ครับ ส่วนมากอยากเล่นหลังถนนมากกว่า
อ่าเขาเรียกว่าแอบแซบหลังถนนนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปการรีวิวของรถคันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาให้พี่ลินด้วยนะครับใครสนใจที่อยากจะติดตามรถคันนี้ก็มีเฟซไหมเม
มีครับ
โอเคเฟซชื่ออะไรครับ
ชื่อนลินทร์อุตรศักดิ์ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะ
ชื่อภาษาอังกฤษครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซตรงนี้นะครับ อ่าเราขึ้นเฟซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ข้างหลังก็กำลังเขาเรียกว่ามุงดูรถเพราะว่าคันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่ก่อนหน้านี้เป็นโบอะไรนะ
สามพันครับ
อ่าโบสามพันนะเดี๋ยวเราให้เขาชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู fitment ของคันนี้นะว่าจะเป็นไงแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมครับ